ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound
กลับมาพบกับมีนเป็นประจำเลยค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมกำลังมองหาเครื่องเสียงติดรถยนต์อยู่หรือเปล่าคะวันนี้นะคะมินก็ยังคงอยู่ที่ Rocket Sound ค่ะ จะพามาดูกันนะคะว่ารถแบบไหนเหมาะกับเครื่องเสียงแบบไหน หรือว่าคุณผู้ชมมีเครื่องเสียงในใจที่อยากจะติดตั้งในรถนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Rocket Sound ค่ะอ่ะ วันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามมินไปดูกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณพลวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงในรถ แต่ว่ามีปัญหาค่ะว่ารถที่ซื้อมานั้น อาจจะดูมีการปรับเปลี่ยนระบบไม่ได้
ครับ
ค่ะ วันนี้คุณพลวัฒน์มีคำตอบให้ด้วย
ครับผมครับ
ค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้จะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือโดยส่วนใหญ่รถที่มันเป็นรถยุโรปนะครับหรือว่ารถค่ายญี่ปุ่นก็แล้วแต่ที่เป็นตัว
ค่ะ
high-end นะครับ เช่น Lexus ประมาณนี้นะครับ คือลูกค้าต้องการอัปเกรดคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ ก็แต่ว่า front ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
อืม
ซึ่งเครื่องเล่นตัวนี้นะครับที่เราจะมาแนะนำเนี่ยเป็นเครื่องเล่นที่มีหน้าจอขนาดจิ๋วเลยนะครับ
ค่ะ
คือขนาดเล็กกว่าสมาร์ทโฟนนะครับ
อืม
ซึ่งสามารถที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ในรถแต่ละรุ่น
ค่ะ
ได้อย่างลงตัวเลยครับ
ก็คือไม่ต้องถอดของเดิม
ไม่ต้องถอดของเดิมใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ
ค่ะ อืมแปลว่าคันนี้นะคะ Mercedes-Benz รุ่นนี้เนี่ยได้มีการติดตั้งเจ้าตัวนี้เอาไว้
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ เป็นเครื่องเล่น Alpine รุ่น ยู ที เอ็กซ์ เอ ศูนย์เก้า
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่มีหน้าจอขนาดเล็กมากเลยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ Alpine
ค่ะ
นะครับ ซึ่งจะมี controller ตัวเล็กที่เราสามารถที่จะไปติดตั้งบนแดชบอร์ดตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ที่มันเหมาะสมที่เราสามารถเล่นได้ง่าย
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องเล่นนะครับ ที่สามารถที่จะรองรับ ยู เอส บี ได้สองพอร์ตนะครับซึ่งตัวเครื่องเล่นเนี่ยเราอาจจะไปไว้ในตำแหน่งในเก๊ะหรือว่าใต้เก๊ะตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับครับ
อืม ค่ะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถติดได้ในรถทุกๆรุ่นด้วย
ใช่ครับ คือตัวนี้มันรองรับไฟล์
ค่ะ
Hi-Res นะครับซึ่งเป็นไฟล์แบบระดับ
อืม
High End Audio เขาเล่นกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะทางด้านหลังค่ะได้มีการติดซับกับแอมป์ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คันนี้ติดตั้งเป็นระบบไกลแอมนะครับ โดยใช้ power amp ขนาดจิ๋วสองเครื่องเป็นของ Mosconi นะครับ
ค่ะ
ก็ใช้รุ่น ดี ทู หนึ่งร้อยจุดสี่ นะครับ ที่มีภาคขยาย สี่ Channel นะครับ นำไปขับลำโพงของ Micro Precision Series ห้า
ค่ะ
คู่หน้านะครับ ซึ่งลำโพงก็ได้ติดตั้งไว้ตำแหน่งประตูหน้าแล้วแล้วก็ tweeter ก็ใส่บริเวณเสา A นะครับครับผม
ค่ะ และนี่เลยค่ะ
แล้วก็แอมป์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
ดี ทู เหมือนกันนะครับ ห้าร้อยจุดหนึ่ง
อืม
นะครับนำไปขับซับ
ค่ะ
Gladen ขนาด สิบ นิ้วนะครับ โดยด้านหลังนะครับก็ได้ออกแบบเป็น Sound concept แบบเอ่อเรียบง่ายแต่ดูหรูหรานะครับ
ค่ะ เรียบหรูเลยเข้ากับรถเลย
ใช่ครับก็ติดตั้งทั้ง power amp สองเครื่องนะครับไว้บริเวณแผงทั้งด้านซ้ายและด้านขวา sub ติดไว้ตรงกลางนะครับแล้วโดยบริเวณขอบรอบๆเนี่ยเราก็ทำเป็นเอ่อเส้นสายสีสันนะครับซึ่งเป็นอะคริลิกนะครับซึ่งออกแบบให้มันรับกับตัวรถนะครับซึ่งซึ่งก็เวลาเปิดท้ายขึ้นมาก็จะดูสวยงามนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เสียงชัดดีไซน์ดีด้วยนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็กลัวจะมีปัญหาแบบที่ว่ามานี้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
ครับ
ลองเข้ามาคุยกันได้ก่อนกับทาง Rocket Sound เลย
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพลวัฒน์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound